นี่เป็นภาพที่คุณแม่สมพรมาลี ชาวบ้านทุ่งนาเราตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามกำลังขุดหาจิโป่มที่ขุดรูอาศัยอยู่ตามพื้นดินร่วนทราย เมื่อพบรูเป็นกองดินขุยๆเยอะๆ มั่นใจได้ว่าเป็นรูจิโป่มก็จะใช้เสียมคู่ใจขุดตามรูลงไปเรื่อยๆ ลึกพอสมควรก็จะเจอตัวจิโป่มที่มีตัวขนาดเท่ากับนิ้วมือ ลำตัวจะออกสีน้ำตาลแดง จากนั้นก็จะนำไปใส่ไว้ในขวดเก็บสะสมไปเรื่อยๆ โดยใช้เวลาขุดไม่นานก็จะได้จิโป่มตามต้องการ และก็พอสำหรับนำไปรับประทานในมื้อนั้นๆ ก็ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการซื้อกับข้าวได้ด้วย โดยคุณแม่สมพรมาลี ชาวบ้านทุ่งนาเราบอกว่าตนเองมีอาชีพหลักก็คือทำนาและก็ปลูกมะลิร้อยมาลัยจำหน่ายเป็นอาชีพเสริม และเมื่อถึงฤดูกาลที่จิโป่มขุดรู หรือว่าฤดูผสมพันธุ์ก็จะใช้เวลาว่างออกมาขุดเพื่อที่จะนำไปรับประทานแทนการซื้อตามท้องตลาด ซึ่งตอนนี้ถือว่ามีราคาที่ค่อนข้างแพงเลยทีเดียวชาวบ้านบางรายต่างก็พากันออกหาขุดจิโป่มเพื่อไปจำหน่าย โดยวันหนึ่งหนึ่งขุดได้ประมาณ หนึ่งร้อย ตัว และสามารถสร้างรายได้เสริมได้เป็นอย่างดี โดยจิโป่มก็ถือเป็นแมลงที่หาได้ตามธรรมชาติ เป็นเมนูที่หาทานได้ปีละครั้งเท่านั้น และสามารถนำไปทำเป็นเมนูได้อย่างหลากหลายเช่น คั่วเกลือ ทอดกรอบ หรือว่าตำป่น ซึ่งก่อนทำเมนูต้องล้างทำความสะอาด เอาขี้ออกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดก่อนนำไปทำโดยจิโป่มนั้นก็จะมีรสชาติหอมมันอร่อยกลมกล่อมที่ลงตัวเลยทีเดียวครับ
เอามื้อนี้มาขุดหยังก่อนแม่
ขุดจิโป้ไม่แล้ว
ขุดจิโป่ม ครับจิโป่มนี่เฮามาขุด เฉพาะหน้าใดแม่ขุดได้ช่วงหน้าใด
หน้านี่ล่ะหน้าเดือนนี่ล่ะเดือนตุลานี่ล่ะจ้ะ
เดือนตุลา
จ้ะมันแม่นหนามัน
โอ้ครับครับขุดลึกบ่ครับแต่ละหูนี่แม่
บ่เลิกกับประมาณครึ่งเมตรหรือนี่ล่ะ
ครับ
ถ้ามันเลิกอีหลีลังเทียกับคนบ่ถึง
อื ม อ่ะอันอันนี้ก็เป็นการหากินแบบธรรมชาติติคือจั่งใด
จ้าแมนผมภูมิบ้านเฮาเนาะคน้
โอ
คนบ้านเฮาคือว่าหากินไปตามธรรมชาติมันเคยเคยหาเคยกินเนาะแนวมันแนวมันกินน่ะนั่นซะไปอัน
ครับ อืม ปีหนึ่งนี่ได้กินจักเทื่อแม่จิโป่มนี่
โอ้มันเป็นหนาเนาะก็ช่วงนี้ล่ะได้กิน
ปีละเทื่อ
จ้าคันบ่แม่นหนาก็คนบ่ได้เด้บ่ขึ้นมาอยู่จั่งซี้เด้
โอ้ โอ้ครับ
เป็นเป็นหนาเพิ่นสิฤดูผสมพันธุ์เพิ่นจังซี้ก็เลยขึ้นมาอยู่น้ำ
ครับ อืม ครับ
อันนี้เหนือน้ำเหนือป่า
ครับ เฮาสิสังเกตจั่งใดจั่งสิรู้ว่าเป็นหูขี้โปมเนี่ย
มันมีขวยขึ้น
เป็นขวย
จ้าขวยขึ้นผู้โยน่ะก็โกนลง
ครับโอ
เห็นโลด
้ ใส่เสียมเลยติคน
อ่า
ครับ
เสียมนั่นเนาะ
อืม
ใส่แห้งพุ่นละ
มามาแต่ละเทื่อนี่ได้หลายบ่
โอ้มากเขาแล้วแต่แล้วค่ะมันมีก็เป็นร้อยพุ่นเด้อ
โอ้เทื่อละร้อย
ก้นได้ ร้อยตัวพุ่นละผู้เพิ่นก้นมัน
ครับ อืม ครับ มื้อมื้อนี้ได้ได้หลายๆจั่งซี้เอาไปหยังเฮ็ดหยังกินแม่ เอาไปกินหรือไปขายนี่
เดี๋ยวเอา เอาไปขัวนี่แล้ว
เอาไปขัวกิน
<laughs> ขัวกิน
โอ้ ลดรายจ่ายติ
ลดรายจ่ายเนี่ยก็ผู้บ่กินก็บ่กินเด็กน้อย แล้วผู้เฒ่ามักปันหยังแล้ว
อืมขัวติ
เฮ็ดกินจ้ะขัวแน่บางคนเพิ่นว่าปนเนาะโอ้ย
ป่นจิโป่ม
แม่บ่ปนละแม่ขัวกินโลด
โอ้ ครับ
<laughs> ขัวดีๆมันก็ห่วยมันก็มันเนาะมันก็แซ่บ
ครับเอารสชาติมันเป็นจั่งใดก่อขัวจิโป่ม
มันออกมันคือดักแด้เป็นพวกแมงเนาะ
ครับ
คือจิซ้อนจังซี่ล่ะ
อืม
จิริตจิซ้อนจิโปมเสียคือกันเลย
ครับ
เขาจะบ่มีไขมัน
อ๋อ ก่อนสิเอาไปเฮ็ดนี่เฮ็ดจั่งใดก่อน มันจั่งสิบ่หยาบ่หยังนี่
เอาไปขังไว้แล้วเฮาเฮาดึงตรงมองตูดมันออกขี่มันอยู่มองตูดหน่อยๆเอาไปล้างน้ำออก
อ๋อ ให้จั่งขัว
เออขัวใส่หอมใส่หยังไปเสร็จละใส่ตะไคร้
อ๋อ ครับ อืม ขัวเกลือขัวหยังนี่ล่ะติ
ก็ใส่ซอสเออแล้วแต่ผู้มักอ่ะนะ
ครับ
ผู้บ่นั่นก็ใส่เขียใส่นี่ล่ะครับ
อืม ครับ อืม อันนี้ก็หากิน
เออผู้บ้านเฮา
แบบบ้านแบบบ้านบ้าน
บ้านบ้าน
ครับ อาชีพหลักๆของเรานี่คือเฮ็ดหยังก่อนแม่
โอ้ของแม่อยู่นี่ก็คือหน้าล่ะมันหลัก
เฮ็ดนา
หน้าเราก็มาเสริมเฮ็ดพวกมะลิดอกไม้อย่างนี้
อ๋อปลูกดอกไม้
เสริมเป็นงานเสริม
ครับ อันนี้เวลาว่างตินี่ ออกมาขุดจิโป่มนี่
จ้า แม่นอันนี้มันบ่มีแนวเฮ็ดก็มากลนนี่ละพี่
โอ้ครับ หาของกินของอยาก
จ้านั่นล่ะ
ครับ
ของกินของอยากคนบ้านเฮาคือว่าน่ะหากินไปมันกินได้เนาะ
ครับ ครับ
อยู่ซื่อๆมันก็โอ้ยมานั่งให้ไผมานั่นเนาะเฮาก็ซอยตัวเองไปแน่
ครับ อ๋อครับ
อืมพอได้ก็หาเอา